สปอยวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก อุซปตัดแขนอัศวินเทพ แต่พลังร่างกายนั้นดันเป็นอมตะ และกาบันอยู่ในสถานการณ์โคตรลำบากเลยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้มีห่วงใหญ่เลยที่เขานั้นต้องกังวล สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสัปดาห์นี้เป็นช่วงสัปดาห์นะครับของวันสงกรานต์ก็ขอทุกคนนั้นมีความสุขโชคดีนะครับ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยด้วย แล้วก็คลิปนี้อาจจะลงช้านิดนึงละกันจริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ผมเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด แล้วก็ลงนะครับให้ทุกคนนั้นได้รับชม ซึ่งแน่นอนเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีชนั้นก็เฝ้ารอนะครับเป็นเพราะว่ามังงะวันพีชนั้นก็งดไปหนึ่งสัปดาห์ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ไปดูกันดีกว่าว่าในตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง โดยชื่อตอนอย่างเป็นทางการจะมีชื่อตอนว่าในความสงบนั้นก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่และสำหรับปกตอนสั้นในตอนนี้ถ้าใครนะครับเป็นขวัญใจน้องอุนติเนี่ยดีใจได้เลยนะครับเพราะปรากฏว่าอุนตินั้นได้ขอนะครับกับยามาโตะว่าให้เธอนั้นเนี่ยได้โปรดนะครับรับใช้ในตัวของยามาโตะนะครับโดยจะยอมเป็นลูกน้องของยามาโตะเพื่อตอบแทนที่ช่วยเหลือเธอและก็น้องชายของเธอให้รอดชีวิตนะครับจากเจ้าฮุสชูซึ่งสำหรับผมมองว่าว้าวเลยนะครับเพราะจริงเป็นตัวละครที่น่าเสียดายนะครับและถ้ากลับมาแบบนี้สมมุติถ้ามีศึกในอนาคตเนี่ยยามาโตะยังไงก็ต้องช่วยกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วเท่ากับว่าอุนติจังนั้นก็จะเป็นกองกำลังที่สำคัญนะครับพร้อมกับเพจวันเลยในการช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในอนาคตและสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นั้นแน่นอนเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับโดยเราจะได้เห็นว่ากุนโกะเนี่ยก็คือมาเจอนะครับกลุ่มหมวกฟางก่อนหน้านี้โดยมีการระบุไว้เลยแหละครับว่าในตอนนี้จะได้เห็นการต่อสู้นะครับโดยกุนโกะนั้นปะทะนะครับกับกลุ่มโจรสลัดโคลอนก็แน่นอนนะครับก็จะมีโคลอนจินเบนามิบรูคแล้วก็อุซปนะครับมันก็คือกลุ่มโจรสลัดที่โคลอนบอกว่าถ้าอยากจะขึ้นเรือฉันมาต้องให้ฉันเนี่ยเป็นกัปตันของพวกนายนะอ่ะ feel แบบนั้นเลยละกันและก็จะมีนะครับเจ้ากิลลิงแฮมนั้นก็แยกตัวไปนะครับจัดการในการต่อสู้นะครับกับคุณครูของโรงเรียนวอลลัสและเจ้าซอมเมอร์นั้นก็มาต่อสู้นะครับกับซาโลซึ่งปรากฏว่านะครับสิ่งที่พวกเรานั้นโอ้โหเรียกได้ว่าก็เหนือคาดนิดนึงละกันเนาะถึงความแข็งแกร่งของพวกภาคีสวินเทพอ่ะก็เหนือไปกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้เพราะกุนโกะนั้นนะครับโจมตีด้วยพลังความสามารถผลปีศาจของเธอและก็ได้มีการระบุไว้แหละครับว่าเธอนั้นนะครับเรียกได้ว่าโคตรเก่งเลยนะครับแข็งแกร่งมากๆและอุซปนั้นเห็นแบบนั้นนะครับจึงโชว์พลังของตนเองยิงกระสุนระเบิดใส่กุนโกะในทันทีแต่ปรากฏว่ากุนโกะที่แขนขาดไปนั้นเนี่ยก็สามารถนะครับงอกแขนของตัวเองออกมาได้และร่างกายตัวเองนั้นกลับมาแบบนะครับคืนสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยน่าสนใจเลยนะครับพลังแบบเดียวกันเลยกับพวกห้าผู้เฒ่านะครับที่สามารถฟื้นฟูร่างกายตนเองได้และหลังจากนั้นปรากฏว่านะครับกุนโกะได้ลักพาตัวนะครับบุตรชายของมือซ้ายราชาโจรสลัดอย่างกาบันไปก็คือลักพาตัวโคลอนไปนั่นเองนะครับก็เป็นไปตามคาดเลยส่วนลูฟี่นั้นก็ยังไม่สนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ยังอยู่นะครับกับโลกินั่นแหละก็คือกำลังกินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะครับส่วนกิลลิงแฮมนั้นสามารถจัดการนะครับเหล่าคุณครูของโรงเรียนวอลลัสไปได้หมดเลยนะครับอย่างง่ายดายและซอมเมอร์นั้นนะครับก็สามารถชนะซาโลได้ด้วยอันนี้น่าสนใจนะอย่าลืมว่าซาโลเนี่ยมันก็คือระดับนะครับพลเรือโทกองทัพเรือไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ซอมเมอร์นั้นสามารถจัดการซาโลได้ ก็น่าจะเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่เราคงจะเห็นการต่อสู้เลยทำให้ตอนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีสปอยละเอียดเยอะแยะมากมายคงได้เห็นฉากต่อสู้เยอะแยะนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เป็นยังไงบ้างครับคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าและเดี๋ยวนะครับถ้าตัวเต็มมายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้แน่นอนและก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อมีนะครับสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปด้วยเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเรานะครับไปดูกันดีกว่าว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับมีคอมเมนต์ไหนน่าสนใจบ้างจะมีคอมเมนต์ของพวกคุณบ้างหรือเปล่าเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณวันชัยสีทองแฟนคลับก็แฟนคลับเหอะเจอบรูคขอดูกางเกงในแน่กุนโกะน่ารักขนาดนี้อ่าอาจจะดูเป็นเรื่องตลกนะแต่ผมว่าเดี๋ยวบรูคนะครับมีโอกาสเนี่ยพี่แกขอดูแน่นอนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับอันนี้อาจจะเป็นกรณีพิเศษก็ได้บางทีแล้วกุนโกะเนี่ยด้วยความที่ว่าคลั่งไคล้นะครับในตัวของบรูคมากๆบางทีเนี่ยน้องนั้นนะครับอาจจะยอมก็ได้นะเปิดให้กับบรูคดูนะครับแต่เราเป็นผู้ดูเนี่ยก็คงไม่ได้เห็นหรอกนะครับว่าเปิดยังไงนะครับอาจจะเป็นมุมกล้องก็ได้ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณ V Point อ่าลูฟี่มันแบ่งเนื้อให้โลกิเป็นไปได้ <laughs> จริงๆลูฟี่ก็ไม่ได้ขี้เหนียวขนาดนั้นนะแต่ก็เข้าใจนะด้วยบริบทนะครับด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นเนี่ยก็ต้องการช่วยเหลือโลกิจริงๆก็เป็นคนออกไอเดียเลยนะครับว่าต้องไปหาอาหารให้กับโลกิคนป่วยนั้นต้องกินนะครับเพื่อเสริมกำลังตนเองก็ตามสไตล์ลูฟี่นั่นแหละจริงๆก่อนหน้าเนี่ยลูฟี่มันก็เคยใครป่วยพี่แกก็ยัดอาหารเขารัวๆเลยคือบางทีมันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกกรณีนะที่ป่วยเยอะๆต้องกินอาหารมากมายอะไรขนาดนั้นไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณวันชัยสีทองเอาเบิ้ลมาเลยนะครับน่าจะโพสต์คนละวันกันนะขอให้อาจารย์โอดาออกแบบตัวละครร็อกออกมาเท่ๆหน่อยเถอะอันนี้ผมก็แอบคาดหวังนะว่าตัวละครร็อกนั้นเนี่ยจะต้องออกแบบมาแบบเท่ๆนะครับคือหลายคนอาจจะไปติดภาพว่าตัวละครแบบบางทีอาจารย์โอดาชอบแกงนะเอาแบบมาฮาๆแต่เชื่อว่าตัวละครที่มันเป็นตัวละครหลักจริงๆเนี่ยอาจารย์วาดมาเท่อยู่แล้วนะครับแต่มันก็จะมีมุมของตนเองที่แบบฮาๆนะครับเราเห็นหลายตัวละครแล้วที่ดูแบบโหดๆเลยนะแต่มันก็จะมีมุมฮาของตนเองซึ่งเชื่อได้ว่าร็อกก็คงเป็นแบบนั้นนะครับออกแบบดีไซน์มาเท่แต่ก็จะมีมุมฮามุมกาวของตนเองตามสไตล์ตัวละครแบบนั้น แล้วก็ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณไรเดนตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ขึ้นเรือน่ะถูกแล้วหมายถึงโลกิใช่ไหมอ่ะก็อย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ที่โลกิจะตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วจะมาขึ้นเรือของกลุ่มหมวกฟางเรือซันนี่หรือจะให้เรือซันนี่อัพมาใหญ่เพื่อโลกิมันก็ดูไม่ใช่เรื่องนะครับหรืออาจจะทำยังไงก็แล้วแต่วิธีเดียวที่ผมมองว่าถ้าโลกิจะมาอยู่ในกลุ่มหมวกฟางได้พี่แกต้องย่อตัวตัวเองมาให้เท่ากับกลุ่มหมวกฟางเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีต้องอัพเรือเพื่อคนคนนึงมันดูแบบเกินจินตนาการไปนิดนึงนะครับแต่ผมบอกก่อนว่าโลกิเนี่ยมันไม่จำเป็นถึงขนาดที่เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางก็ได้อยู่ในฐานะพันธมิตรหรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับมันก็โอเคหมดแหละด้วยความเป็นตัวละครแบบนี้แล้วก็ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณไพโรธขำกาอ้าวถ้าบิ๊กมัมตายแล้วพลังของบิ๊กมัมก็ต้องหายไปแต่นี่โลยังพูดได้แสดงว่าบิ๊กมัมยังไม่ตายดิมันไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะจริงๆก่อนหน้าเนี่ยมาเธอร์คาเมลเนี่ยก็เป็นคนสร้างไอโล่นี้มานะแต่มันก็สืบทอดต่อกันมานะครับเท่ากับว่าผู้ใช้พลังผลปีศาจตายไม่ได้หมายความว่าไอความสามารถนี้ที่เป็นโฮมี่นั้นจะหายไปด้วยนะครับมันยังคงอยู่นะครับจึงไม่สามารถตีได้ว่าบิ๊กมัมอยู่หรือตายนะครับด้วยกรณีนะครับที่โฮมี่นั้นยังคงอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณป้าป้าซิลเวอร์อันนี้จะซิลเวอร์เรลี่นะดูกากไปเลยเรื่องฮาคิอันนี้ผมว่าไม่นะคือมันแค่อ่าเขาเรียกว่าไงเรลี่เปิดตัวก่อนนะ feel แบบนั้นละกันแล้วก็ไม่ได้มีช็อตโชว์อะไรมากมายขนาดนั้นซิลเวอร์เรลี่ยังไงฮาคิต้องแกร่งอยู่แล้วนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเรลี่จะกลับมามีบทบาทเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนความสามารถฮาคิของเรลี่ว่ามันแกร่งแค่ไหนนะครับอาจจะเป็นบทบาทและการในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกในอนาคตแล้วก็ไปต่อที่ความคิดสุดท้ายนะครับของคุณอุมาพรกุลทิติกรเสียดายไคโดกับบิ๊กมัมไม่อยากให้ตายเลยก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันยังไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นว่าไคโดกับบิ๊กมัมตายหรือเปล่านะครับเป็นเพราะว่าอ่ามันไม่ได้มีการยืนยันศพกันเลยนะครับว่าศพนั้นมีหรือไม่มีอีกทั้งวันพีซนั้นเนี่ยถ้าไม่เห็นศพเนี่ยมันแทบยืนยันไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าตายหรือไม่และโดยส่วนตัวผมนั้นก็คาดหวังนะว่าเฮ้ยไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยเองจงมีชีวิตรอดซะเพราะอย่างน้อยๆมาช่วยในการต่อสู้ในสงครามสุดท้ายคงเป็นอะไรที่มัน impact มากๆเลยนะครับไม่ต้องเก่งเหมือนเก่าก็ได้แต่ขอนะครับให้มีบทบาทของตัวเองก็ตามทีเถอะผมว่ามันเป็นตัวละครนะครับที่มี Impact ต่อในเรื่องมากๆในช่วงท้ายๆอย่างน้อยๆนะครับเคยเป็นสี่จักรพรรดิเคยเป็นอดีตลูกเรือของร็อกยังไงเนี่ยมันมีบทบาทแน่นอนถ้าจะกลับมาแน่ๆก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เป็นไงบ้างครับ คุ้มค่าเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ และเดี๋ยวเนี่ยสปอยเต็มเนี่ยมีข่าวแว่วมาว่านะครับเขาอาจจะไม่ลงแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะเป็นไงสถานการณ์ แต่ถ้าไม่อยากจะพลาดละกันถ้ามันมาผมลงให้แน่นอนนะครับก็กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนนะครับหรือไปตามนะครับที่แฟนเพจผมก็ได้นะส่วนนั้นก็จะมีอัปเดตข้อมูลนะครับอะไรต่างๆมากมายทุกคนได้รับชมด้วยเช่นกันก็แล้วแต่สะดวกนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ